เฮ้ย คนดูสามหมื่นแล้ว
พอ
คำถามต่อไป อยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ของเจนนี่ยี่สิบหกค่ะ
อยากแต่งตอนยี่ห้ายี่หก
ฟุก
เก็บตังค์ได้ก็แต่งเลยครับ
แกไปไหนไอ
เขาถามว่าอายุเท่าไหร่ไม่ได้ถามว่าเก็บตังค์ได้เท่าไหร่
ประมาณ ประมาณสักยิบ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 เจ็ดยิบแปดล้านแล้วครับ
เอา
เพราะว่ายี่ห้ามันเป็นจเพศครับ
ทำไมแต่งไม่พร้อมลิลลี่อ่ะปาล์ม
ยี่ห้าเป็นจเพศแล้วพี่
เออทำไมอ่ะทำไมพร้อมกันอ่ะ
ทำไมแต่งไม่พร้อมลิลลี่เหรอ
ถ้าเราแต่ง
เออทำไมแกแต่งไม่พร้อมกัน อ๋อ คนนี้ก็แต่งก่อนแล้วคนนี้มาแต่งทีหลังเหรอ
โอ้แล้วน้องน้องก็แต่งยี่ห้ายี่หกนี่ต้องยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดทุกแล้วไหม
อ่ะปาล์มอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ปาล์ม
ใช้ไงปี
กูปากง่ายบาเป็นฟันไป
ยี่สิบเจ็ด
พี่ลี่แก่ให้อีกค่ะ
อย่าได้ยี่ห้า
ตอนอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
จริงเหรอ แล้วตอนนี้เท่าไหร่
ใช่ ยี่สิบ อีกเจ็ดโอ้
อืม อื
อืมเป็นไงล่ะ
มนั่งจีบกันอยู่ได้
เป็นไงล่ะ
มา
เป็นอากาศแล้ว
อยากมีลูกกี่คน
โอ้โห
ของพี่ตอบเลย
เดี๋ยวกลางอยู่
อยากมีลูก
เดี๋ยวกลางอยู่
อยากมีลูกกี่คน สี่คน
อยากสร้างทีมฟุตบอล
ลิลลี่อะ
สองถึงห้า
อื้อหือ
ฟุก
สองคนครับ
อู